วัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ผมเลยคือคือวันนี้ผมจะมา รีวิวเอเลี่ยน ตัวหนึ่งกันนะครับผมซึ่งเป็นเอเลี่ยนที่มีชื่อว่า Spidermonkey จิ๊กเจี๊ยกจิ๊กจิ๊กจิ๊กเจี๊ยก นี่หวนคืนสู่วานอน แต่ไม่ใช่วานอนธรรมดาฉันเป็นแมงมุมวานอน วานอนมุมแมงลิงมุมอะไรก็แล้วแต่เหอะผสมพันธุ์กันมาออกมาเป็น ดิฉันนี่แหละค่ะอะไรวะไม่ใช่ละ ไปเราไปดู skill กันเลยนะครับผมไปธรรมดาเดินธรรมดาก็เร็วอยู่นะครับเดินซอยซอยยิกๆเลยนี่นี่ยิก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 กด Z ก็จะเป็นการกระโดดเจี๊ยกเจี๊ยกนะครับเจี๊ยก นี่มันรวม four arm ด้วยมันทำไมมีสี่แขนอ๋อสงสัยเป็นแบบแมงมุมไงแมงมุมเออ กดตัว X นะครับผมก็จะเป็นการยิงใยสไปเดอร์แมนใส่หน้าไอ้หมอนี่นี่นี่เป็นไงเป็นไงบนตีนเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าเจ๊กเจ๊กเอาเปล่าโอ้ยเจ๊กเอ้ยเอาเปล่านี่เหยียบไหลเลยไง นะครับก็ skill Z ก็จะเป็นเอ้ย skill C ก็จะเป็นการยิง ยิงใยนี่นะครับผม warp เคลื่อนที่ได้นะ skill นี้ นะครับเดี๋ยวเอามาอีกรอบหนึ่งปุ๊บนี่นี่ถ้ายิงถ้าใยมันถึงนะครับผมก็ท่านผู้ชมก็สามารถเอาเอา เอาเอานี่นะครับถ้าใยถึงมันจะแบบดึงขึ้นไปเลยนะนึบ นี่นะครับก็ประมาณนี้ ก็คล้ายๆสไปเดอร์แมนแหละแต่ว่าเป็น สไปเดอร์แมน monkey Spider Monkey นะครับ Monkey Man Spider Monkey Man โอเคมีประมาณเท่านี้ครับผมร่าง ultimate ของเขายังไม่มานะ เสียดายนะครับผมก็รออัปเดตนะครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็ไว้เจอกันนะจ้าไปแล้วจ้าจิ๊กเจี๊ยบ